เจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ในเวลา ได้เวลาอบรมตน ได้เวลาฟังธรรม ธรรมสวนะนี่การฟังธรรมนี่ฟังได้ทุกวัน เราต้องมีธรรมเป็นที่พึ่ง ท่านจึงให้พึ่งตนพึ่งธรรม พึ่งตนพึ่งธรรม หมายความว่าเอาธรรมนั้นมาประพฤติปฏิบัติ พระพุทธองค์ทรงสอนไว้แล้ว โยโวอานันดะ ธัมโมจะวินโยจะเดสิโต ปัญญโตโสมมะ โสมมัจจเยนะสัทธา ดูก่อนอานนท์ โดยการแห่งเราร่วงไปเธอทั้งหลายจงมีธรรมมีวินัย ที่เราบัญญัติแล้วแสดงแล้วเป็นที่พึ่ง เป็นศาสดา เอาธรรมนะธัมโมจะวินโยจะเดสิโตปัญญโต เมื่อเรามีธรรมมีวินัยมีคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็ชื่อว่า เราพึ่งตนพึ่งธรรม นี่พระพุทธเจ้า พระองค์ปรินิพพานไปแล้ว ก็นับว่าพวกเราทั้งหลายโชคดีอยู่ เพราะพระองค์ได้ฝากคำสอนอันดีงาม ให้พวกเราได้ประพฤติปฏิบัติ ให้พวกเราได้มีที่พึ่ง พระพุทธองค์ถึงขั้นสอนว่า เธอทั้งหลายจงมีตน เป็นเกาะมีตนเป็นที่พึ่ง มีธรรมเป็นที่พึ่ง อย่ามีอย่างอื่นเป็นที่พึ่งเลยนะ อัตตะดีปะอัตตะสรณา มีตนเป็นเกาะมีตนเป็นที่พึ่งอนัญญสรณา อย่ามีอย่างอื่นเป็นที่พึ่งเลย ธรรมดีปาธรรมสรณา อนัญญสรณา มีธรรม เป็นเกาะมีธรรมเป็นประทีป มีธรรมเป็นที่พึ่ง อย่ามีอย่างอื่นเป็นที่พึ่งเลย ก็นับว่าพวกเราทั้งหลายโชคดี ที่พระพุทธองค์ได้ทรงสั่งสอน สอนว่าธรรมวินัยที่พระองค์ทรงแสดงแล้ว บัญญัติแล้ว จะเป็นศาสดาของพวกเราทั้งหลาย โดยการ ที่พระองค์ปรินิพพานไปแล้ว นั่นก็หมายความว่าผู้ใดปฏิบัติตามธรรม ปฏิบัติชอบยิ่ง ประพฤติตามธรรมอยู่ ก็ชื่อว่าได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าทุกวัน ได้นั่งใกล้พระพุทธเจ้าทุกวัน ถ้าใครได้ทำวัดสวดมนต์ทุกวัน ก็ถือว่าได้นั่งใกล้พระพุทธเจ้าทุกวันเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าทุกวัน ก็เข้าเฝ้าด้วยข้อประพฤติปฏิบัติ เข้าเฝ้าด้วยพุทธัง ธัมมังสังฆัง สรณังคัจฉามินะ ได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ตลอดเวลา นี่แหละญาติโยมทั้งหลายการที่เราได้ เข้าเฝ้าได้เห็น ได้ประพฤติตามธรรมที่พระพุทธองค์ทรงแสดง ก็ย่อมเป็นการดียิ่งนักแก่ตัวของเรา เพราะว่าเราเอาธรรมเป็นที่พึ่ง ไม่เอาอย่างอื่นเป็นที่พึ่ง เอาธรรมเป็นที่อาศัยไม่เอาอย่างอื่นเป็นที่อาศัย อัตตทีปะอัตตสรณา ธรรมดีปะธรรมสรณา อนัญญสรณา คือมีตนเป็นเกาะมีตนเป็นที่พึ่ง มีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นที่พึ่ง ไม่เอาอย่างอื่นเป็นที่พึ่งเลย อันนี้เป็นการดียิ่งนักที่พวกเราทั้งหลาย จะได้น้อมในหลักพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้ดียิ่งขึ้นไป นี่พระพุทธองค์สอนแบบนี้ สั่งสอนไว้แบบนี้ โอวาทคือพร่ำสอนอนุโอวาทคือกล่าวสอน อนุศาสตร์คือพร่ำสอน ทั้งกล่าวสอนทั้งพร่ำสอน ในข้ออรรถข้อธรรมแก่พวกเราทั้งหลาย สอนถึงขนาดว่า อย่าไปอาศัยสิ่งโน้นสิ่งนี้เลย ให้อาศัยหลักพระธรรมวินัยที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้นี้ก็พอ ดังบทบาลีที่ว่า บะห้งเวสรนังยันติ ปัปปตานิวนานิจะ อารามรุขเจตยานิมนุสาพยตัจฉิตา เนตังโคสรนังเคมังเนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมางามะสบะดุขาประมุจจติ โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายปัสสติ ดุขังดุขะสมุปปาดังดุขัสสะจะอติกมัง อริยจักขังจิกังมกังดุคูปสมกามินัง เอตังโคสรณังเคมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมากัมมะสบะดุขาประมุจจติ บทพระหงเวนี้แปลมาน่าฟังมาก บะหงเวสรณังยันตินะ บะหงเวนะ มนุษย์ทั้งหลายเป็นส่วนมาก เกิดความกลัวแล้วก็นับถือสิ่งนั้นสิ่งนี้ นับถือกราบไหว้ภูเขาบ้าง ไหว้ต้นไม้บ้าง ไหว้อะไรต่อมีอะไรไหว้ไปทั่วทิพย์ทั่วแดนนั่นแหละ <laughs> ภาษาบ้านๆว่าไหว้ไปทั่วทิพย์ทั่วแดนนะ ไม่มีเหตุมีผลอะไร <coughs> เห็นอะไรก็ไหว้ไปหมดกราบไปหมดเหมือนทุกวันนี้นะเขาไหว้ไปได้ทั่ว เขานับถือไปได้ทุกๆสิ่งทุกอย่าง เขาอยากสร้างอยากไหว้เราเขาก็ไหว้ไปทั้งที่เขาบอกว่านับถือพุทธ แต่เขาก็ไม่ได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า นี่มนุษย์เกิดความกลัวเกิดความอยากเกิดความต้องการ อยากมีโชคมีลาภกลัวเป็นกลัวตายก็ไหว้หมดแหละ เมื่อเกิดความกลัวมันก็ ใจมันก็ออกไป หากราบหาไหว้ไป ไปทั่วนะ บาหงเวสรนังยติบับตานิวนานิจานะ อารามรุขเจตยานิมนุสสาพยตัตชิตานะ มันเกิดความกลัวเกิดความหวั่นไหว ใครแนะนำอะไรก็เอาหมด กลัวตาย แนะนำให้ทำยังไงก็ทำหมดกลัวตายเผื่อจะไม่ตาย พระพุทธองค์ตรัสว่าคนกราบคนไหว้แบบนี้เนี่ย มันไม่ถูกต้อง เนตังโคสรนังเคมัง นี่ไม่ใช่สรณะหรือที่พึ่งอันเกษมเลย เนตังสรณมุตตมังนี่ไม่ใช่สรณะที่พึ่งอันจะพาให้หลุดพ้นจากทุกข์ได้เลย เนตังสรณมากัมมะ ผู้ใดไปอาศัยที่พึ่งแบบนี้แล้ว สัพพทุกขาประมุจจติก็ไม่สามารถที่จะพ้น ไปจากทุกข์ทั้งปวงได้ มันไม่พาพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยไปได้ เพราะว่าไปพึ่งผิด ท่านให้พึ่งตนพึ่งธรรม แต่นี่ไปพึ่งอะไร ไหว้อะไรบ้างนอกจากพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วไหว้อะไรอีก ไปนับถืออะไรอีก ทำไมถึงต้องไปนับถือในสิ่งที่ไม่ควรนับถือ ทำไมต้องไปไหว้ในสิ่งที่ไม่มีเหตุผลที่ต้องไหว้ ทำไมต้องไปสักการะสุ่มสี่สุ่มห้าอย่างนั้น มันไม่ใช่ที่พึ่งอันเกษมมันไม่ใช่ที่พึ่ง อันอุดมมงคลกับชีวิตของเราเลย มันไม่ใช่ที่พึ่งจะพาเราพ้นจากทุกข์ไปได้เลย พระพุทธองค์จึงทรงแสดงเรื่องที่พึ่งไว้ให้พึ่งตนพึ่งธรรม โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรณังคโต ผู้ใดถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่ง จัตตาริอริยสัจจานิ สัมมปัญญายปัสสติ ให้เห็นแจ้งในอริยสัจธรรมทั้งสี่คือทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับทุกข์ ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ให้เห็นแจ้งด้วยปัญญาอันยิ่ง อันนี้เป็นสำคัญทีเดียวญาติโยมทั้งหลาย ดุขังดุขสมุปาดัง การเข้าไปรู้เห็นความ จริงในอริยสัจธรรมทั้งสี่นี้ ทุกขสะจะอติกมังจะพาเราก้าวล่วงพ้นไปจากทุกข์ได้ เอตังโคสรณังเคมังนี้เป็นสรณะอันเกษม เอตังสรณมุตตมังนี้เป็นสรณะ อันอุดมอันสูงสุด เอตังสรณะมังกัมมะผู้ใดอาศัยสรณะ ที่พึ่งคือพึ่งตนพึ่งธรรม มีตนเป็นประทีปมีธรรมเป็นที่พึ่ง มีตนเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่ง สัพพดุขาประมุจจติ ก็จะพาเราพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ อันนี้คันพึ่งตนพึ่งธรรมญาติโยมทั้งหลาย ยามเราป่วยเราไข้วิกฤตสุดท้ายก่อนที่จะตายนี้ ถ้าเรามัวแต่ไปไขว่คว้าอะไรบ้างก็ไม่รู้ เราก็ไม่ได้พึ่งตนพึ่งธรรมเราก็ไม่ได้อะไร มัวแต่กลัวตาย มัวแต่พึ่งในสิ่งที่มันผิด ต้องพึ่งให้มันถูก อย่าไปพึ่งสิ่งที่มันผิด นี่เรานี่โชคดีเหลือหลาย ที่มีพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงแสดงเอาไว้แล้วว่าพระองค์ปรินิพพานไปแล้ว ธรรมวินัยนั่นแหละจะเป็นศาสดาของ ของเธอทั้งหลายของเราทั้งหลาย นี่ก็เท่ากับว่าเราได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าทุกวัน สิ่งที่ที่มันเป็นแล้วปรุงแต่งแล้ว มันก็เกิดก็ดับไปอย่างนี้เป็นต้น เราต้องพึ่งในสิ่งที่มันเป็นแก่นสารสาระ ก็เหมือนต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ส่วนนั้นมันผุ มันก็หักหักลงไปส่วนในที่เหลืออยู่เราก็พึ่งส่วนนั้น เหมือนกันญาติโยมทั้งหลายการพึ่งนี่พึ่งให้เป็น ถ้าพึ่งไม่เป็นก็จะไปพึ่งผิด ก็จับเอาธรรมะมาปฏิบัติผิดๆบางคราวเราปฏิบัติมาเสียนานแต่มันไม่ค่อยได้เหตุได้ผลอะไรมากมายนัก เพราะว่าเราไปพึ่งผิด เราไปปฏิบัติผิดถือผิด เวลาเราจะเป็นจะตายแทนที่ใจจะเราจะอยู่กับพุทโธธัมโมสังโฆ ใจเราจะอยู่กับการพิจารณา <coughs> อริยสัจธรรมทั้งสี่ ใจเราก็เลยหันเหไปพึ่งในสิ่งที่ผิด ไหว้ในสิ่งที่มันผิดผิด โดยเฉพาะผู้แนะนำเรานี่ไม่ใช่ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นใครก็ไม่รู้ บางทีมาแนะนำญาติโยมบางท่านบางคน ให้ไหว้สิ่งนั้นถือสิ่งนี้ ใจเลยหนีจาก พุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ใจเลยไม่อยู่กับพุทโธธัมโมสังโฆ ใจไม่อยู่กับพุทโธธัมโมสังโฆมันก็ตกไปสู่อบาย พระพุทธองค์จึงตรัสว่าเยเจจิพุทธังสรณังคตาเซ นะเตคมิสันติอปายภูมิง ผู้ใดถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ผู้นั้นก็ไม่ตกไปสู่อบายอปายภูมิง ไม่ตกไปสู่อบาย ตายแล้วก็ไป สู่สวรรค์พรหมโลกพระนิพพาน หรือมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็เป็นผู้สมบูรณ์ สมบูรณ์ในการสร้างบารมี สามารถสร้างบุญบารมีได้ เพราะว่าเกิดมา ด้วยความสมบูรณ์ เพราะว่าเป็นผู้ถือถูกต้อง ปฏิบัติตามศีลตามธรรมได้ถูกต้อง นี่แหละญาติโยมทั้งหลาย ชีวิตของเราก็น้อยนักสั้นนัก ปริปโกวโยไมยัง วัยก็เสื่อมไปถอยไป ไม่มีอะไรแน่นอน ปริตังมะมะชีวิตัง ชีวิตก็นิดหน่อย เกิดมาไม่กี่ปีก็ต้องตายกันแล้ว ไม่ได้ยืดได้ยาว ไม่ได้ต่อความยาวสาวความยืดให้กับเราเลยชีวิตนี้ เขาแต่จะป่วยจะไข้จะตายแต่ละวี่แต่ละวัน เดี๋ยวเป็นนั่นเดี๋ยวเป็นนี่ มันต้องดูใจตัวเอง มันต้องดูจิตตัวเอง บางทีเราอยู่คนเดียวเราไปนู่นไปนี่เราก็รู้ในตัวเรา เราไม่สบายในตัวเรา เรามัวแต่จะไปพึ่งสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่ได้ อัตตะ ดีปะอัตตสรณา ธรรมะ ดีปะธรรมสรณา อนัญญสรณา เราต้องมีตนเป็นเกาะเป็นที่พึ่ง เราต้องมีธรรมเป็นเกาะเป็นที่พึ่ง เราต้องมีธรรมเป็นประทีป เป็นที่พึ่ง และเราก็ต้องพึ่งตนพึ่งธรรม ที่เรียกว่าพระธรรมวินัย พระธรรมวินัยคำสอนของพระพุทธเจ้าปฏิบัติแล้วก็เป็นความดีมาสู่ตัวเรา เป็นความผาสุกมาสู่ตัวเรา และอย่างเรานี่ให้ผู้ และอย่างเรานี่ให้เลื่อมใส และและอย่างเราให้ศรัทธายิ่งยิ่งขึ้นไปอีก เราปฏิบัติไปเท่าใดกับพระธรรมวินัยคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็ยิ่งจะมีความผาสุกเย็นใจในตัวของเราเอง นั่นแหละหลักธรรมที่ท่านแสดงเอาไว้ เป็นความผาสุกเป็นความดี เป็นความเลื่อมใส และเราได้ปฏิบัติก็จะเลื่อมใสยิ่งยิ่งขึ้นไปและเป็นความผาสุกแก่ตัวเรา อันนี้หลักที่ท่านสอนท่าน สั่งเอาไว้ท่านประพฤติเอาไว้ สัพพทุกขา มันจะพาเราไปพ้นจากความทุกข์ ทำอะไรที่มันไม่พ้นจากความทุกข์นั้นมันไม่จบหรอก พ้นทุกข์ก็เรียกว่าบรมสุข อันนี้หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงเอาไว้แล้ว ท่าน ตัดท่านเตือนท่าน บอกท่านกล่าวเอาไว้ดีแล้วทุกอย่างทุกประการ เราอย่าจะมัวอย่ามัวไปหลงใน ลาภสักการะชื่อเสียงอะไรเลย เราอย่ามัวแต่อยากอย่าให้คนมาชมว่าเราดีอย่างนั้นอย่างนี้เลย เราไม่ต้องการ สิ่งเหล่านั้นหรอก ให้เราภาคเพียรประพฤติปฏิบัติ อย่ามัวแต่มัวเมาตัดความมัวเมาลุ่มหลง ตัดวัฏฏะคือความเวียนวน ในกิเลสกรรมวิบาก ทำราคะตัณหาให้ไปปราศจากจิตใจของเรา ดับกิเลสในหัวใจของเรา อันนี้แหละเป็นประการสำคัญที่เราจะได้ประพฤติปฏิบัติ เป็นคุณงามความดีไม่ใช่อื่น อย่าไปเอาสิ่งอื่นที่พระพุทธองค์ไม่ทรงสั่งสอนเอาไว้ ไม่ต้องให้ใครมาเห็นว่าเราดีอย่างนั้นอย่างนี้เก่งอย่างนั้นอย่างนี้หรอก เราปฏิบัติธรรมเพื่อ เพื่อกำจัดราคะตัณหาออกไปจากตัวของเรา เพื่อความรู้แจ้งเห็นจริงในจิตในใจของเรา เพื่อความพ้นทุกข์ เพื่อถึงพระนิพพาน ตั้งใจเอาไว้อย่างนี้เป็นการดีที่สุด อันนี้หลักธรรมหลักปฏิบัติญาติโยมทั้งหลาย ให้เรามีหลักธรรมให้เรามีหลักปฏิบัติ ให้เรามีข้อประพฤติดีปฏิบัติชอบในตัวของเรา ที่ว่าให้พึ่งตนให้พึ่งธรรม พระพุทธเจ้าอยู่กับเราตลอดเวลาเลยอยู่ในข้อประพฤติปฏิบัตินั่นแหละ พระธรรมคำสอนของพระองค์ก็อยู่กับเราอยู่ตลอดเวลาอยู่ในข้อประพฤติปฏิบัตินั่นแหละ ให้เราเอาอันนี้เป็นที่พึ่ง ให้พึ่งตนให้พึ่งธรรม ให้พึ่งในสิ่งที่ควรพึ่ง อย่าพากันไปหวาดไปกลัว กลัวจนกลัวลำบากกลัวสิ่งนั้นสิ่งนี้ กลัวภูตผีหรือว่าไปกลัวสิ่งนั้นสิ่งนี้หรือว่าไปคิดว่า สิ่งนั้นสิ่งนี้จะมาอำนวยความสุขให้แก่ตัวเองได้เมื่อกราบเมื่อไหว้แล้ว พระอาจารย์ไม่อยากกล่าวถึงชื่อว่าสิ่งไหนบ้าง เอาเป็นว่านอกจาก โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรณังคโต นอกจากถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เรียนรู้อริยสัจธรรมทั้งสี่ ด้วยปัญญาอันแจ้งนี้แล้ว ก็ไม่มีทางอื่นเลยจะพาเราพ้นจากทุกข์ไปได้ <coughs> ไม่มี เจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ มันอยู่ที่พึ่งตนพึ่งธรรมนี่แหละ ไม่ได้อยู่ที่อื่นเลย ไม่ได้อยู่ที่ใครด้วย แม้พระพุทธเจ้าเองก็ฝากเอานี้ไว้ว่า ธรรมวินัยจะต้องเป็นศาสดา เป็นของจริง ที่เราควรได้ประพฤติปฏิบัติไม่ใช่อย่างอื่น อนัญญสรนามมันพึ่งไม่ได้หรอก มันเอามาเป็นสาระแก่นสารในชีวิตของเราไม่ได้ ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายยามวิกฤตหรือยามไหนก็ตามยามสะดวกสบาย หรือยามเศร้าเหงาหงอยหรือยามไหนก็ตามก็ช่างเถอะ เราจงมีธรรมของพระพุทธเจ้าไว้ในใจของเราอยู่อย่างนี้ มีข้อปฏิบัติดีปฏิบัติชอบให้ถูกต้องอย่างนี้ อย่าไปกลัวความเป็นความตายอะไรทั้งนั้น อย่าไปกลัวว่าเราจะไม่ยืดไม่ยาวมันไม่ยืดไม่ยาวอะไรก็ ก็ปล่อยไปตามเรื่องของมัน ปริปโกวโยไม่หั่งปริตังมะมะชีวิตัง วัยของเราก็เสื่อมก็ แย่ลงไปทุกวัน โรคก็รุมเร้ามากขึ้นทุกวัน ความแก่ก็วิ่งตาม แล้วมันก็ตามทันแล้วด้วย ความเจ็บไข้มันก็วิ่งตามแล้วมันก็ตามทันแล้วด้วย สุดท้ายเหลืออยู่แต่ความตายที่จะมาถึงในวันไหนเท่านั้นเอง อันนี้ไม่ได้ขู่นะพูดตามความเป็นจริงว่ามันเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นจะนับถือจะกราบไหว้จะบูชาจะปฏิบัติอะไร ก็ให้มันถูกมันควรถูกช่องถูกทาง ตามคันลองคองธรรมเถอะ อย่าสเปะสปะบ้าบอ จนหาที่พึ่งอันแท้จริงไม่เจอ ผู้ไม่เจออันที่พึ่งอันแท้จริง มันก็ไปไม่รอด ถ้าเจอที่พึ่งอันแท้จริงก็จะไปรอด ให้เป็นเอตังโขสรณังเขมัง ให้ได้ที่พึ่งอันเกษมในหัวจิตหัวใจของเรา เอตังสรณมุตตมัง ให้ได้ที่พึ่งอันเป็นที่พึ่งอันอุดมมงคล สูงสุดในหัวใจของเรา เอตังสรณมากัมมะผู้ใด ใครก็ตามถึงที่พึ่งแบบที่ว่ามานี้แล้ว สัพพทุกขา ก็จะพาเราพ้นไปจากทุกข์พาเราถึงฝั่ง ถึงแดนเกษม ไม่เศร้าโศกไม่มีกิเลสมารบกวน นั่นคือถึงแดนพระนิพพาน นี่แหละญาติโยมทั้งหลายนำมาพูดท่านทั้งหลายได้ฟังกัน ได้เข้าใจกัน จะได้ไม่เสียเวลาไปกับสิ่งบางอย่างที่มันเสียเวลามาก เวลานี้มันไปเร็วเหลือเกินเวลากับชีวิตของเรา เราได้แต่กินแต่นอน แต่หาอะไรก็ไม่รู้ที่เอาไปด้วยไม่ได้ ถามว่าดีไหมก็ตอบว่าดีอยู่ แต่มันยังมีดีกว่านั้นอีก คือหาศีลหาธรรม หาที่พึ่งอันเกษมสูงสุด พาเราพ้นไปจากทุกข์ ของที่พาเราพ้นทุกข์ พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยพ้นเกิดแก่เจ็บตาย พ้นจากน้ำหูน้ำตาที่จะต้องมาร้องห่มร้องไห้ เมื่อต้องตายจากกันไปนี้มันไม่ดีหรือ มันก็ต้องดีกว่าสิ เมื่อรู้ว่าดีกว่าเราก็ควรดำเนินตาม คำสอนของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ให้พึ่งตนพึ่งธรรม อย่ามัวแต่หาครูหาอาจารย์โดยไม่ปฏิบัติศีลธรรมเลย อย่ามัวแต่วิ่งวุ่นไปที่โน่นที่นี่ โดยไม่ดูใจตัวเองเลย แล้วมันจะแก้ทุกข์ในหัวใจของเราไม่ได้ แม้เราจะทำบุญกุศลมาก แต่เราไม่อบรมจิตใจของเรา มันก็ยังทุกข์เดือดร้อนอยู่ไม่สางไม่หยุดเหมือนกัน เรื่องโศกเรื่องเศร้าเรื่องบ้าบอคอแตกอยู่ไม่หยุดเหมือนกัน ต่อเมื่อเราหันมาดูจิตใจของเรานี่แหละ มันถึงจะจบมันถึงจะสูงมันถึงจะดี นี่พระพุทธองค์ทรงแสดงให้พึ่งตนพึ่งธรรม พึ่งข้อประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องดีงาม วันนี้ก็ยกทั้งบาลี ที่พระพุทธองค์ฝากเอาไว้ โยโวอานันดะ ธัมโมจะวินโยจะเดสิโตปัญญโตโสมมะมะจะเยนะสัทธา อันนี้เป็นบาลีที่พอจำจำได้บ้าง แล้วก็บะฮงเวสรนังยันติบัปปตานิวนานิจะ อารามรุขเจตยานิมนุสาปจตัชชิตา อย่าไปกลัวหวาดเกรงกับสิ่งเหล่านี้จนต้องไปกราบไปไหว้บ้าบอคอแตก บางคนไหว้แม้กระทั่งสัตว์เดรัจฉานบางคนไหว้ไปทั่ว กราบดะกราบแหลก เหลือไว้สำหรับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ กราบในสิ่งที่บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยสิ้นเชิงที่มันงามในเบื้องต้นท่ามกลางในที่สุดมันจะได้ไม่เศร้าโศก ถ้ายังไปกราบสิ่งที่เรา จะต้องพาเราไปเศร้าโศก และสิ่งที่เรากราบนั้นก็ไม่พ้นทุกข์ด้วย และสิ่งที่เราไหว้นั้นเขาก็เป็นทุกข์อยู่ด้วยเขาก็เศร้าโศกอยู่ด้วย เรายังจะไปกราบความเศร้าความโศกความโลภความโกรธความหลง ยังไปกราบสิ่งที่ไม่พ้นจากทุกข์และตัวสิ่งที่เรากราบนั้นก็ไม่พ้นทุกข์ด้วย เราไปไหว้ไปกราบนั้นมันก็ไม่ควรเพราะนั่นไม่ใช่พ่อใช่แม่เราที่เราจะต้องไปกราบไปไหว้ ให้เราถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เอาหัวใจมาไว้ตรงนี้จะเป็นการดีที่สุด นี่วันนี้พูดเรื่องให้พึ่งตนพึ่งธรรม พูดให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง ก็สาธุกับทุกท่าน อนุโมทนากับทุกๆคนขอความสุขความเจริญ ความสวัสดิมงคลจงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลตลอดไปอะไรวันนี้ อาตมาพระมหาธีนาคติโรพร้อมกับธรรมะจากภูผา สมควรเจเวลาแล้วละจึงขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายในวันนี้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร